งานกลางโชว์อาวุธคล้ายกับ
สวัสดีครับบ่ายๆวันพฤหัส
ท่านประธานครับ
สิบตุลาคมนะครับ
คำถามก็คือหนึ่งครับถ้าเป็นอาวุธปืนจริงเนี่ย
ผมไปเจอคลิป
ถามว่าผิด
ในแอป
พรบ ครอบครองอาวุธปืนไหมผิดแน่นอน
ตอตอนะครับของสสปูอัดนะครับ
สอง ปืนเนี่ยมีใบอนุญาตไหมก็คงตอบตรงนี้เลยว่าไม่มีทาง
เขาตั้งคำถามเขาอภิปรายเกี่ยวกับเรื่อง
สาม ผิดพรบคอมไหม
เรื่องเรื่องแก๊ง RUK ที่เอา
ผิดแน่นอนท่านประธาน มาตราสิบสี่วงเล็บสองกับวงเล็บสาม
เอาปูนเอาปูนนะครับปูน
และสี่นี่ถ้าเป็นจริงปืนจริงเนี่ย
ถ่ายรูปโชว์ปูนในสื่อสังคมโซเชียลต่างๆนะครับ
ปืนใคร แก๊งเดียวกันเหมือนกันท่านประธาน ติดตาธงชาติติดอาร์มหน่วยหนังสือพิมพ์อินไซต์ตำรวจ
แล้วปรากฏว่า มีมีตำรวจไทยสนหนึ่ง
ซึ่งโลโก้ก็คล้ายกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติซ้ำร้ายนะฮะไม่พอเพราะลายเซ็นท่านประธานดูนะ
ไปตรวจสอบเจอตัว ควบคุมตัว มาที่
ที่ออกบัตรเป็นยศถึงพลตำรวจตรีคำถามคืออย่างนี้
โรงพักนะครับปรากฏว่าเมียของไอ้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 เจ้า
แรงงานพม่าเนี่ยที่มาอยู่ในทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขามีสิทธิ์แต่งกายแบบนี้หรือไม่
ไอ้เจ้าหัวหน้าแก๊งแก๊งอาร์ ยูเคอ่ะเมียมันไม่มีใบก็เลยต้อง ทำเรื่องส่งกลับ
ติดตราที่คล้ายสำนักงานตำรวจก็เพื่อแอบทำ
ส่วนไอ้หัวหน้าไอ้คนที่โชว์เอ่อโชว์ปูนเนี่ยนะ
รับผลประโยชน์ใต้โต๊ะหรือเปล่าเพราะว่าทั้งสองเคสข้างต้นเนี่ยสน.
ที่เป็นไอ้อ้วนหัวเหม่งๆนี่สัก ลายเต็มตัวเนี่ย
ท่าข้ามรวบตัวเรียบร้อยแล้วครับท่านประธานแต่ก็ปล่อยตัวในวันเดียวกันคำถามคือ
มีใบ นะครับมีใบอะไรก็ไม่รู้ ทางสน ที่ ตำรวจไทยก็ปล่อยตัวไป
พรบคอมก็คุกห้าปีแล้วครับ
นะครับสสปูอัด
แล้วนี่สน.
ผมก็คลิปนี้ผมชื่นชมเขานะ
ท่าข้ามปล่อยตัวได้ยังไง หรือจะอ้างว่าไม่มีเจ้าทุกข์แต่นี่ท่านประธาน
ก็เลยตั้งคำถามไงว่าเฮ้ย ถ้าทั้งที่
นี่คือภัยความมั่นคงของชาติ
การถ่ายรูปโชว์ปูน ลงในสื่อโซเชียลต่างๆ
งานกลาง โชว์อาวุธคล้ายกับอาวุธปืน
มันผิด ผิดกฎหมายนะครับเอ้าแล้ว
ท่านประธานครับ คำถามก็คือหนึ่งครับถ้าเป็นอาวุธปืนจริงเนี่ย
ตำรวจ ปล่อยไปได้ไงอะนะครับก็เป็นคำถามนะครับ
ถามว่าผิดพรบครอบครองอาวุธปืนไหมผิดแน่นอน
อย่าว่าแต่สสปูอัดเลยผมก็มีคำถามแต่ผมไม่กล้าถามเขานะครับ
สอง ปืนเนี่ยมีใบอนุญาตไหมก็คงตอบตรงนี้เลยว่าไม่มีทาง
บังเอิญมาเจอมาเจอ
สาม
สสปูอัด
ผิดพรบคอมไหม
คลิปนี้เทปนี้ก็เลยขออนุญาตสสปูอัดด้วยนะเอามากระจายมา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 
ผิดแน่นอนท่านประธาน มาตราสิบสี่วงเล็บสองกับวงเล็บสาม และสี่นี่ถ้าเป็นจริงปืนจริงเนี่ย
มาแตกประเด็นหน่อยหนึ่งนะครับใครรู้
ปืนใคร แก๊งเดียวกันเหมือนกันท่านประธาน ติดตาธงชาติติดอาร์มหน่วยหนังสือพิมพ์อินไซต์ตำรวจ
คอมเมนต์หน่อยสิว่า ตำรวจ ปล่อย
ซึ่งโลโก้ก็คล้ายกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติซ้ำร้ายนะฮะไม่พอ
ไปด้วยสาเหตุอะไรทั้งๆที่มันเข้าเกณฑ์ ผิดกฎหมายชัดเจนนะครับ
ลายเซ็นท่านประธานดูนะ ที่ออกบัตรเป็นยศถึงพลตำรวจตรีคำถามคืออย่างนี้
อืม ก็แปลกใจเหมือนกันสนนั้นอ่ะไม่รู้สนอะไรที่
แรงงานพม่าเนี่ยที่มาอยู่ในทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขามีสิทธิ์แต่งกายแบบนี้หรือไม่
สสปูอัดถามนะครับ ผมก็ไม่รู้อยู่เขตไหนนะครับ โอเคนะครับคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ
ติดตราที่คล้ายสำนักงานตำรวจก็เพื่อแอบทำรับผลประโยชน์ใต้โต๊ะหรือเปล่าเพราะว่าทั้งสองเคสข้างต้นเนี่ยสน.ท่าข้าม
ช่วย กันกระจายข่าว ช่วยกันแหกปากเรื่องต่างด้าวเยอะๆนะครับพี่น้องคนไทยทั้งหลาย อย่าเป็นไทยเฉย
รวบตัวเรียบร้อยแล้วครับท่านประธานแต่งานกลางโชว์อาวุธคล้ายกับอาวุธปืน
สวัสดีครับ
ท่านประธานครับคำถามก็คือหนึ่งครับถ้าเป็นอาวุธปืนจริงเนี่ยถามว่าผิดพรบครอบครองอาวุธปืนไหมผิดแน่นอนสองปืนเนี่ยมีใบอนุญาตไหมก็คงตอบตรงนี้เลยว่าไม่มีทางสาม ผิดพรบคอมไหมผิดแน่นอนท่านประธานมาตราสิบสี่วงเล็บสองกับวงเล็บสามและสี่นี่ถ้าเป็นจริงปืนจริงเนี่ยปืนใคร แก๊งเดียวกันเหมือนกันท่านประธาน ติดตาธงชาติติดอาร์มหน่วยหนังสือพิมพ์อินไซต์ตำรวจซึ่งโลโก้ก็คล้ายกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำลายนะฮะไม่พอเพราะลายเซ็นท่านประธานดูนะที่ออกบัตรเป็นยศถึงพลตำรวจตรีคำถามคืออย่างนี้แรงงานพม่าเนี่ยที่มาอยู่ในทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขามีสิทธิ์แต่งกายแบบนี้หรือไม่ ติดตราที่คล้ายสำนักงานตำรวจเนี่ยก็เพื่อแอบทำรับผลประโยชน์ใต้โต๊ะหรือเปล่าเพราะว่าทั้งสองเคสข้างต้นเนี่ยสน.ท่าข้ามรวบตัวเรียบร้อยแล้วครับท่านประธานแต่ก็ปล่อยตัวในวันเดียวกันคำถามคือพรบคอมก็คุกห้าปีแล้วครับ แล้วนี่สน.ท่าข้ามปล่อยตัวได้ยังไงหรือจะอ้างว่าไม่มีเจ้าทุกข์แต่นี่ท่านประธาน นี่คือภัยความมั่นคงของชาติ